ว่าโดนแน่
อะไร
ไปรีเฟกแล้วก็กลับ จังเล็ด
อังเล็ด แอช
แอช ฮาร์ด
โดน
จังเล็ดครับ
แอดมาทางซ้าย
อืม
โดนระเบิดเยอะ เฮ้ยโห โหไม่เห็นไม่เห็นไม้ละไอ้ไม่เห็นไอ้ลำปลา โดนระเบิดเยอะ
เสียใจด้วยเห็นก่อนจ้ะ
ซี่โดน โดนระเบิดจะตายแล้วฮะจะตาย
โดนแฮกหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันให้ โดนโดนโดน โดนระเบิดไปเรื่อยๆ ระวังหลังไอ้ยิงผมอยู่ข้างหลัง
เออไรฮาร์ดมันลุกมาจากไหนอ่ะ
เออชุบก่อน
อุตส่าห์ยิงตายไปแล้วไม่มีใครครบอ่ะ
ระวังเออชัตเตอร์
หายแล้วแตกเคโหลด
อุ้ยแอร์อยู่บนหลัง
เอาข้างบนยิงอยู่ยิงอยู่ยิงแรกมันอยู่ โดนระเบิด
โอ้โหแอบหลังขยะโดนเฉย
<coughs> หลังเสา
ตาย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คือมันยิงแอดให้
นี่ไม่แม่นนะ
ตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
ตายตายแล้ว
อยู่หน้านี่หว่าเต็มเลย เอา
โดน
เยี่ยมดีมาก
กูจะขึ้นตรงนี้ได้ป่าวะ ฮึไม่ได้ หนักเกิน
ถึงเวลาที่กระโดด อ้าวมีโดกีเข้า
หลัง จัดไปละ
เปิดโลอะไรครับอยู่
เพื่อนอยู่เหมือนกัน
เอามาไปโหลดแล้ว
ดังกันครับ
อุ้ย
โหลดแล้วนะ
แตกเลยฮะแตกเลยฮะถอย
ปิดห้องซ้ายห้องซ้าย
แอดซ้าย
ตายจานแรกยังอยู่เหรอ
คอนเทนต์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 
โอ้โหโดนชักแรกก่อนไม่เห็น โดนชักแรกก่อนไม่เห็น
คือ ที พี เอส เราไปไหนอ่ะ
อืมบำปลาแม่ง
ทีนี้เราเป็น สองคลิกเองอ่ะ
จังไรหลัง
เวลามายืนริมนิดนึง
กดไม่ถึงได้ได้
ดักอยู่มันดักอยู่ ดักอยู่นั่นน่ะเห็นไหมล่ะน่ะ ดักอยู่หลังเนี่ยมันดักอยู่เนี่ย
นั่นไงดูดิดูบอลผมดิ
เอ้ย จังแรดดักหลังอยู่เนี่ย
ใครอยู่ข้างบน
แอดอยู่บนแอดฮาร์ฟแอดแอดฮาร์ฟแอดโลแอดหนึ่ง
ตายละ
โอ้
เออในห้องอ่ะบานเลยอ่ะ
ช่วยไม่ทัน ไหม
จังแรดอยู่หลังอ่ะเฮ้ยเอาจังแรดหน่อยดิ
โอ้โหชุบไม่ทันเฉย
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยวิดีโอนี่ยิงเลยมั้งยัง พี่ดาวระวัง
มีดวงฟิตเหรอ
ดูมดูมอยู่ท้าย อุ้ยโดน
ไอ้ฮะตาย
เลื่อนละหนึ่งเลื่อนละหนึ่งอ้า
ตาย
หนึ่งจริงๆหรือแค่ขีดเดียว
หนึ่งจริงๆดู replay ได้เลย
อืม
ยิงกระเด้ง
ยิงยิงกระเด้งนี่เป็นเพลงไงนั่นแบบเชียร์กีฬาสี
อืม
นั่นมันกิ่งกระเด้ง ใช่เวลาไหม นี่ไง
โอ้โห
กิ่งกระเด้งไปละ
ตายดวงฟิตตายแล้ว
ผมเด้งก่อนเลยอ่ะ
ไหลฮัทโลไหลฮัทโล
เสร็จแล้ว
บ๊อบ
ไอไอไอ้นั่นโล
มาล่ามาล่าอยู่หลังมาล่าอยู่หลังเหลือขีดเหลือขีดเดียว
มอยล่ามอยล่าวันมอยล่าวันอยู่หลังน่าจะกลับไปเอาฮิวแล้ว
เดินหาไปน่าอยู่แถวเนี้ยนั่นแหละตรงนี้มึงไปอะตี ถ้ามึงไม่วาร์ปหนีนะ
เต็ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีคนตายว่ะ
แย่แล้วอยู่ไหน
โอ้โห
โดนระเบิดเยอะข้างใน
ไลฮาร์ดไลฮาร์ดจะแฮมเมอร์ดาว
มาล่าตาย
ดูมโลดูมโล
มาล่าตายมาล่าไอ้
ตาย
ไอ้ฮาตายแล้ว
อ่ะ
โอ้ตาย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 
ซ้ายบน
ผมรับเองผมรับเองอ้าวไม่ยอมอ่ะอ่าได้เว้ย
ได
เฮ้ย้เฮ้ย
ยังไงล่ะ
รัดป้อมผมเด้เฮ้ย
อะไรประมาณน่ะ
จังจังซ้ายจังซ้ายจังโล ฮันโซโอ้โหเป้าบิน
อืมตายแล้ว
แม่งดีดตัวเองขึ้นไปบนเป้า
<laughs> มัน
พี่เอ็มยืนริมนิดนึง
โอ้โหเมอร์ซี่บูท
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่
เออ
โอ้โหฮันโซมา
มาซี่มาซี่มาซี่อยู่ข้างหลังมาซี่อยู่บนหลังบนเนี่ยปั๊มน้ำมันไลฮาร์ดด้วย ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน ซัมบาซัมบาอยู่ชั้นสอง
หลังนะ
หลังชั้นสอง ไลฮาร์ดมาละ ไลฮาร์ดโลไลฮาร์ดโล อุ้ยอุ้ยฮันโซยิงเข้าหัว แม่งเล่นลูกฟุกอีกแล้ว
เอ้ยไม่ได้เว้ย
บัฟไฟเต็มแล้ว
อุ้ยโอ้ยคิวไม่ทัน โหเดี๋ยวนะไม่
บัฟไปแล้วบัฟไปแล้ว
อ้าวไดฮาร์ดโดนอะไรตายวะ
กินเหมือนกันด้วยนะ ผมก็ยิงไปเถอะเอ๊ะมายิงไม่เข้าตัวเขียว
อืม
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ อุ้ย
โดนเลยฮะเลยฮะโดนเลยฮะต้องแตก
ทำโซฟาอีกแล้ว ไม่คิดอะไรนะ
สวย
ๆเหยียบผมรวบผม
มาล่ามาล่าโอเค
เวลาตาย
แล้วที่เหลือไปไหนอ่ะ
นี่ไง ตาย
โอ้ยหน้าด้านตัด
ตายครับ
ตาย
ตายครับจบ
แอดแม่งยืนเอ๋อเลยเออ
โล่กระจาย
พี่ตีโดนโทรเจอ skin เดียวกันวิ่งไปวิ่งมา
<laughs>
ผมก็ยิงไปเถอะเอ๊ยยิงไม่เข้า
แล้วเขาแสบแล้วเขา เออแล้วเขาแสบเว้ยเขาแสบเว้ยเขาเหมือนจะเล่นเหมือนผม warp โผล่ข้างหลังเจอพอ warp เสร็จใช่ป่ะได้ยินเสียงผม warp กลับต่อ ช็อก
ปอมโอ ปอมแบบ
อันนี้คืออะไรฟุก
ใช่ดูเลือดสิ
เหรียญนี่
เนี่ยอีทอีสะบัดเมาส์อยู่นะ
มันทำ damage ไม่ค่อยได้ถ้ามันเพื่อนไม่ไม่รู้กันอ่ะ เห็นปะ
แต่ในห้องไม่ดีสุด
Defend objective A. No need to mess about.
ซ้ายหรือขวา ขวา
โดนเยอะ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  เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ซิกมาแหลมซิกมาแหลมมาคนเดียว
ดังแรดด้วยว่ะ
ถอยไปต้องถอยแล้ว เอ็นจีโล
เป็นจีตาย เรื่องหนึ่งผมเก็บได้
โดน
เล่นกระทุบโลก
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มันแตกมันแตก โลแตก
โอ้โหใช่ดิถึงบอกให้เก็บโล่เพราะว่าแม่ง
โอ้ยโดน
เนี่ยแหละ
ซิกมาอยู่บนหัวนะ
แตกแล้วแตกกูโดนไง เฮ้ได้ ผมกำลังวาร์ปไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่หาอุ้ม
ไม่มีอันติละ
อุ้ยพลังไม่เต็ม
โอ้ไม่ทันหนีไม่ได้ไม่มีวาร์ป
มันจะโถมแล้วนะ
อืม ดีมาก
อุ้ยติดหัว
ข้างล่าง
โดนโดนโดน เรียบร้อย
อ้าว ไอซิกมามันแหลกหรืออะไรอ่ะมันเดินมันเดินหน้าไถกับรถ
มันเดินเข้ามาเฉย
เออมันเดินหน้าไถรถ งง
ข้างบน รถฮอก
สติมีมั้ง แล้วอยู่ดีมันก็เดินหน้าไถรถไปเรื่อยๆงง
โอ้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 พิลาพิลาเอา เอาพิลาหนีเรา
โดน
เปลี่ยนมุมมั่ง
เนี่ยดูดูมัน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  ตายไม่รู้เรื่องผมเนี่ยตายไม่รู้เรื่องกันก็ให้ไม่ได้ดูเด็ก
ไม่ขี่เข้าซ้าย
เห็นแล้วเห็นเมื่อกี้แล้ว เอ็นจีเลย
อาร์ โอ เอฟ แอล
เจนจีขำโดนนี่ไงโดนรถฮอกดึงมาฆ่าไงกำลังหนี
ขึ้นมาแหลม โดน
ซิกมาโลแตก
กิโลกีตาย เฮ้ยเอาว่ะ sniper ว่ะเอามาสู้ผมว่ะ ซิกมาอยู่ทางขวา โดนโดนยิงไล่อยู่
ปาบอลปาบอล
อืมเดี๋ยว จริงๆไม่ค่อยอยากปา
ซิกมาอยู่
ดูดจะดูดดูดเลือดแค่นี้
หัวมึงแหลมออกมาซิกมาไม่รู้ตัวเหรอ
อืม
ยืนเฉย
จะหลบฮิวทำไมวะ
ก็หิวไม่ถึง
ไม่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 ยุ่งกับมึงแล้วถ้าโดน
เยอะเยอะโดนเยอะ
damage ขนาดนั้นก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน
ซิกมาซิกมาหืม
อุ้ยโอ้โหตายในตายตาย
เออ ฮะ
sniper sniper
จบ
อย่าอย่าอยู่กับกูอย่าอยู่กับกูโอเคพังละ
อืมกูตายไง
เฮ้ยมาห้องขวาห้องขวาเพียบ
มึงอย่าอยู่กับมึงกูก็ มึงบอกอย่าอยู่กับมึงกูก็อยู่เสานู้นพออยู่เสานู้นเสร็จยังลุม อยู่กลางไว้อยู่กลางไว้
อุ้ยซ้ายหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตาย
ใช่กูกวนตีสวน ใช่กูกวนตีสวน
นะโอเค
เอ๋
นี่กูสแตนเนอร์
ซิกมาเหมือนยังแบบงงๆอยู่ฝั่ง
ไม่ทำอะไรเลยกูรัดอย่างเดียวเลย
คือซิกมาเป็นตัวเล่นยากเหมือนกันเอาจริงๆคือถ้าโดนระยะประชิดโดนระยะประชิดแล้วแบบมึนอะทำอะไรไม่ถูกอะมันมันฆ่าไม่ได้อะไม่มีการสามารถในการฆ่าใดๆทั้งสิ้นระยะประชิด
อืม
เออมันยิงพี่ใหญ่เลยอะ
โกรธมาจากไหนวะน่ะ
เออมันสแปมเละเทะเลยอ่ะมันไม่แคร์แล้วอ่ะ
อ้าวโดนด้วย
โอ้โหถึงก็เอาไอ้นี่มา
เอาริปเปอร์มา
ริปเปอร์อยู่นู่นอ่ะในห้องอ่ะ
มันเอาฮอกออกแล้ว
ขึ้นไปเราจะตาย ขึ้นไปจริงๆเหรอ
ยังอุตส่าห์โดนอีกนะ
น่าหัว ว่าง ไปดิ
ตาย
อุ้ยสไนยิงเราเลี้ย
นายมันยิงแบบ
จะเอาเหรอ
กูไม่เลงแล้วอ่ะกูกระหน่ำโกรธ โลกซิกมาแตก
อือ
โชคดีมาก
โอ้ย
เอา
คิดมาก
อุ้ยสไนก็ยิงจัง
กดอันตีพอดีซวยไป
ใครไปดี
ตาย
หาไม่ตามไม่เจอ
มาแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลยตอดแค่อย่างเดียว
relax relax
ไม่หาตรงมาเอาอะไรกันนักหนา
Play of the game.
อ้าวโดนอะไรวะน่ะอยู่ก็ล่วง
เป็นลม
มันเหมือนใช้อันติด้วยนะเมื่อกี้มันเหมือนพูดทำแล้วก็ตายเลย
เลยความชั่วไม่กันเพื่อนไล่ทุกชาวบ้าน
แต่นายตั้งหลายคนแต่แม่งไม่แม่น สบายแต่